คาถามหานิยม โอม โอเคครับผมคาถามหานิยม
มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา
พี่หญิงครับให้กำลังใจน้องหน่อยเชิญฮะ
ค่ะก็ถือว่าเป็น คาถามหานิยมที่เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นแบบโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาร้องเหมือนกับเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่เป็นแบบเฉพาะของเขาเองเลยนะคะแล้วก็ยังคงยืนยันอยู่นะหญิงชอบในเรื่องของการเอื้อนคมจริงๆขอบคุณที่ร้องเพลงเพราะๆให้พี่หญิงได้ฟังนะคะ เจอาร์ ขอบคุณค่ะ
ครับผมเชิญพี่ตั๊กครับ
จ้าเพลงนี้ก็เป็นเพลงโปรดหลายๆคนเนาะแล้วมันเป็นเพลงที่ผ่านหูพวกเราบ่อยๆมากเลยนะคาถามหานิยมเนี่ย แต่เจอารู้ตัวไหมลูก เจอาทำแบบให้พี่ตั๊กแบบว่ามันเกินคาดนะเราแบบเราคิดว่าเฮ้ยเพลงนี้ ลูกทุ่งแท้ๆด้วยอ่ะ
มันยากนะ
จะเป็นยังไงวะเจอาใช่ป่าวว่าพี่ตั๊กหวังไว้ประมาณสมมติพี่ตั๊กหวังไว้ประมาณเนี้ยนะ แต่เจอาทำแบบเกินคาดมากกว่าที่เราหวังไว้พี่ตั๊กถึงแบบว้าวไม่สามารถละสายตาจากเขาได้เลยแบบโอ้โหเว้ยแล้วเพลงนี้ บางอย่างไอ้ลูกที่แบบมันต้องเก็บให้หมดทุกอย่างนะมันดูเหมือนง่ายนะเพลงนี้แต่ไม่ง่ายนะบางลูกมันต้องเก็บให้หมดอ่ะ
มันต่ำใช่ไหม
อุ้ยเก็บหมด <laughs> เฮ้ยหรือโทษค่ะ ลูกเก็บหมด น่ารักใช่แล้วก็พอนาทองกระทะมีพบคนจีนแล้วจะไม่มีแฟนใหม่พ้นบุญเกื้อหนุนนำใจอะไรเงี้ยดูซิจะเก็บหมดไหม ก็เก็บหมด
หมด
เนี่ยเขาไม่ทิ้งเนี่ย เจอาเก็บนิสัยอันนี้ไว้เลยนะว่าแกะเพลงแกะให้ละเอียดดูว่าต้นฉบับเขาร้องเขากันไงเก็บให้หมดเนี่ยเห็นไหมพี่ตั๊กตั้งใจฟังเลยดูซิเจอาจะเก็บหมดไหมถึงบอกไงว่าว้าวเกินคาดไม่ได้ร้องแค่มันผ่านๆไป
เชิญอาจารย์แม่ฮะ
เพลงนี้ฟังเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายจริงนะมันยาก
เนอะเจเนอะ
หลายๆจุดเลยแต่ก็ทำได้แล้วมันก็จะมีลูกเอื้อนที่มันเป็นความเป็นอีสานสอดแทรกแล้วมันก็กลายเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งแต่มีแอบลุ้นอ่ะเขาเป็นคนชอบรวบลมยาว เราก็ลุ้นใจจะขาดหางจะด้วนไหมเนาะด้วนไหมเนาะตลอด
ไม่เจอาไม่อยากให้เจหลับไงเฮ้ยเจวัยรุ่น เจอากลัวแม่เขาหลับ
เฮ้ย ถ้าปองรักใครตอนเนี้ยใครเสร็จก็หายใจได้ลูก แล้วขออย่าให้ เบื่อเรา ดนตรีมันจะรับ เราแล้วตรึงตรึงตรึงถึงจะเป็นโอม ลูก จ้ะ
เชิญพี่เอฮะ
ชอบไอ้ที่เจอาร้องมันขาดคำมันขาดดีพบคนใจตัวใจเนี่ยใจดีอ่ะเขาก็มีเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคือมันร้องแล้วมันขาดมันมีลูกเอื้อนขยี้อยู่ในนั้น อย่างที่แม่สุกับพี่ตั๊กบอกไว้นะลูกฝากในเรื่องของ เรื่องลม ประมาทไม่ได้นะลูกแล้วมันมีผลจริงๆกับผู้ฟัง ถ้าหนูให้ลมดียังไงก็แล้วแต่แต่เวลาที่เราฟังอ่ะมันมีความรู้สึกว่า เราลุ้น นะลูก
มันจะเหนื่อยนะ
มันเหนื่อยคนฟังคนร้องไม่เหนื่อยแต่คนฟังเหนื่อย
มันลุ้น
มันลุ้นลูกเพราะฉะนั้นให้ยังไงก็แล้วแต่หนูต้องขโมยก็ต้องหายใจ สักนิดนึงก็ยังดีแต่เพลงนี้ชมเขาจริงๆนะว่าเสียงเขาแข็งแรงดีเนาะ ครับลูก
ไรอันก็เคยร้องเพลงนี้
ครับ
นะแล้วก็ร้องไว้ได้เพราะมาก
โอ้นั่นละเอียดละออมาก
ตอนที่โอมนี่นะโอ้โหแบบเพราะพริ้งสุดๆเลย
ไหนไรอันลองโอมมาสิโอมคำเดียวพออ่ะ
โอม
โอเค อ่ะนอนไปลูกนอนไป
ทำไมจิตใจเราถึงคับแคบขนาดนี้ล่ะครับเราไม่เอื้อเฟื้อให้แม่กันสักนิดนึง เชิญครับ
ก็สุดยอดครับพี่ฟังแล้วก็เคลิ้มตามก็อยากให้พี่ สร้างสรรค์เพลงดีๆให้เราได้ฟังกันอีกบ่อยๆอย่างนี้ครับสู้ๆครับพี่
ขอบคุณครับ